สามวิธีเปลี่ยนโชคชะตาของชีวิตเรา วิธีแรกเลยก็คือปรับพฤติกรรมของตัวเอง เมื่อก่อนนะคะ เราทำอะไรแบบซ้ำๆเดิมๆนะคะ แล้วชีวิตของเราโชคชะตาของเรานะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ก็ลองหาอะไรใหม่ๆทำบ้างนะคะ อย่างเช่น ถ้าเราอยากเก่งภาษาอังกฤษอยากพูดได้อ่านได้เขียนได้ ก็ให้ไปฝึกพูดฝึกอ่านและฝึกเขียนนะคะ ส่วนใครที่อยากมีสุขภาพดีนะคะ ก็ไปออกกำลังกาย ซึ่งในช่องของโค้ชจอยนะคะ ก็จะมีคลิปสอนออกกำลังกายอยู่เป็นคลิปสั้นๆนะคะ แค่หนึ่งนาที มีทั้งหมด สี่ ช่องทางเลยก็จะมี TikTok IG แล้วก็ Facebook สามารถไปกด Follow แล้วก็ติดตาม แล้วก็ทำตามได้เลยค่ะ แบบฟรีๆเลยค่ะ วิธีที่สองนะคะ เราก็ทำซ้ำค่ะ ทำซ้ำไปเรื่อยๆให้เกิน ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ หรือถ้าเป็นเดือนได้เป็นปีได้ก็ทำไปค่ะ แล้วใช้ความอดทนนิดนึงนะคะในการทำ เพราะว่าการเริ่มต้นนะคะ ช่วงแรกๆเนี่ยมันยังจะไม่เห็นผลในทันทีนะคะ แต่ว่ามันจะเห็นผลในระยะยาวนั่นเองนะคะ ก็ให้ทำซ้ำไปเรื่อยๆค่ะ วิธีที่สามนะคะ พอเราทำซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ ทุกๆวัน เป็นเดือน เป็นปีผ่านไปนะคะ แล้วเราจะเกิดเป็นนิสัย พอเราทำไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะเป็นนิสัยของมันเองเลยนะคะ พอมันเป็นนิสัยไปปุ๊บเนี่ย ติดตัวไปปุ๊บเนี่ย มันก็เหมือนกับแบบมันหยุดไม่ได้แล้วอะ ถ้าเกิดเราเคยออกกำลังกายทุกๆวันนะคะ ออกกำลังกายตอนเช้าตอนเย็นออกทุกวัน พอมันถึงเวลาที่ต้องออกเนี่ย มันก็รู้สึกแบบมันอยู่ไม่ได้แล้วต้องไปออกกำลังกายแล้ว ทั้งสามวิธีนี้ถ้าทุกคนทำได้แล้วก็ใช้ความอดทนสักนิดนึงนะคะ แล้วโชคชะตาของคุณก็จะเปลี่ยนไปค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดแชร์ไปให้คนที่คุณรักแบบรัวๆเลยนะคะ ส่วนใครที่อยู่ในช่องทางของ Facebook อย่าลืมกดไลค์เพจนะคะ แล้วก็ตั้ง default ไว้ด้วย ส่วนใครนะคะที่อยู่ในช่องทางของ YouTube นะคะ ก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปดีมีประโยชน์แบบนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้โค้ชจอยก็ต้องขอไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ